ดีค่ะ วันนี้ยายหลานสายกินเฮาก็มากินกับซุปหน่อไม้เด้อค่ะเด้อนี่ผู้ใดอยากก็มาเด้อ แม่นตากล้องก็อยากนำเด้อนี่ มามามากินกับข้าวเหนียวเฮานี่ล่ะ อาหารอีสานเฮานี่ ผู้ใดมักคือคุณยายแน่มาเด้อ มีซุปหน่อไม้เด้อนี่ซื้อมาตลาดอันพม่านี่แม่ มันสิแซ่บบ่ลองซิมเบิ่งก่อนเด้อ รสชาติมันสิเป็นจั่งใดซิมเบิ่งก่อนเด้อ พุ่นน่ะของหวานก็เพียบ กินร่วมกันใส่กันคือจังพระเลิศมันเป็นหยังเนาะ เออ โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย
ยังบ่ซิมอยู่แซ่บแล้ว
ว้ายเบิ่งท่ามันก็เป็นตาแซ่บแล้วเนาะ ยังบ่ซิมบ่ทันได้กินก็
โอ้ยมันบ่อันอันบ่อันจับขึ้นมันเห็นลูกมันบ่
แซ่บแล้วเว้ย
เห็น เอาเลย
กินแล้วเด้อ อืม นะ แซ่บเลย มามามาเผื่ออยากมา ข้าวด้วยกันโลดว่าพริกเนี่ย เผ็ดจักหน่อยมันยังแซ่บเนาะ อยู่ใดก็บ่กินเผ็ดเด้อนี่ ออกนัวๆจักหน่อยนัวปลาแดก ตามด้วยข้าว
มันบ่เห็นแหมอันมันบ่นี่
โอ้ยอย่าซูน
นี่แหมจังสิแหมจังสิเห็นยายกิน
โอ้ย อันเมื่อกี้นี้ได้แล้วบ่เชื่อ
โอ้ยเสียงแทรกซ้อนหลายให้เนาะ มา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  อืม หาผักมาแก้มบ่เป็นหยังหรอกนะ
พักไปยายแหม สะระแหน่
ไปได้สะระแหน่ก็แห้งเผ็ดตื่มตัวนี่ ให้เราเด็ดผักสะระแหน่ใส่เลยแบบนี้เนาะ เจ้าคำยังไง กินไปจะแซ่บแน่แม่เพิ่นยังอยากนำเนาะล่ะ นะหมุนคำยังไง <laughs> ตากล้องก็อยากเนาะ คนยังบ่ทันกินแล้วจะฟ้ามากินได้แมงวันเลย เอาละเอาละตากล้องที่อยากนำ เอาละ เดี๋ยวมื้อหลังจะมากินนี่หยังให้เบิ่งอีกค่อยว่ากันเด้อบ๊ายบายก่อน